ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะสมาชิกนะก็ผมก็จะมาคำนวณสูตรเด่นหลักหน่วยล่างนะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ นะครับก็ทำให้ดูนะฮะเห็นมันมันเดินนะสมาชิกนะผมก็ นะครับก็มาลงให้เป็นงวดแรกในช่องแอดทร นักคำนวณนี้สำหรับหลัก หน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะสมาชิกนะ แล้วก็ <coughs> สูตรที่สองนะฮะก็จะเป็นสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะฮะเน้นที่หลักสิบนะฮะก็ งวดที่แล้วได้เลขห้านะฮะสมาชิกก็จะเป็นสูตรเก่าสำหรับ สูตรนี้นะฮะ เด่นล่างตัวเดียวนะฮะเน้นที่หลักสิบก็ห้ามก็หลุดนะฮะสมาชิกนะเดี๋ยวหลุดผมก็จะมาทำต่อให้นะ ก็ดูให้มันจบฮะคลิปนี้ก็จะมีทั้ง สูตรเด่นล่างตัวเดียวแล้วก็สูตรหลักหน่วยล่างสองตัว มาหนึ่งตัวนะฮะก็จะมีทั้งหมดสองสูตรนะสมาชิกนะก็ดูให้มันจบนะครับก็ <coughs> ก่อนอื่นนะสมาชิกนะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรนะครับ นะครับผมก็ฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร นักคำนวณด้วยนะสมาชิกนะ นะครับแล้วก็อย่าลืมกดด้วยฮะกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ ก็มาฟังคำเตือนก่อนนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลนะครับผมลงให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ ให้สมาชิกนะครับ วิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับก็ <coughs> อยู่ที่ตัวของสมาชิกนะครับถ้าชอบก็นำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลย นะครับสมาชิกนะอ่ะมาดูสูตร <coughs> เด่นล่างตัวเดียวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เน้นที่หลักสิบก่อนนะสมาชิก สูตร ต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะ <coughs> งวดที่งวดที่แล้วนะฮะ นะฮะเน้นไปที่หลักสิบนะเพราะมันมาที่หลักสิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าฮะงวดเมื่อกี้งวดที่หกได้เลขห้านะสมาชิกนะก็ผลออกสามศูนย์นะครับ นะครับผลออกสามศูนย์นะครับสมาชิกนะก็ <coughs> ฮะ เดินนะครับเดินมาตามนี้จริงนะสมาชิกนะก็ ลงให้สมาชิกได้รับชมกันอยู่นะสมาชิกนะก็ หลุดนะสมาชิกนะหลุดนะผิด นะครับผิดก็ว่าไปตามผิดนะสมาชิกนะ ก็ นะครับเห็น ไม่อยากจะทิ้งมันนะสมาชิกนะเพราะว่าผมลงให้สองงวดแล้วนะฮะ นะครับตั้งแต่งวดที่ออก สามหกนะครับมาเก้าสองนะฮะงวดเมื่อกี้นี่ลงให้เป็นงวดที่สามนะครับ ได้เลขห้าก็หลุดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาลงให้อีกนะฮะถ้าหลุดอีกผมก็จะนะครับพักสูตรไว้นะสมาชิกนะ สูตรเด่นล่างตัวเดียวปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเน้นไปที่หลักสิบสูตรนี้ต่อจากงวดที่แล้วงวดนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันฮะสมาชิกนะวิธีทำนะครับ วิธีทำนะฮะ นำหลักร้อยบนบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง นะครับหนึ่งครั้งนะฮะ สามบวกสามเป็นหกนะฮะหกบวกสี่เป็นสิบก็เอาเลขศูนย์เนี่ยฮะสมาชิกนะ เป็นตัวเด่น นะครับ หลักสิบล่างงวดนี้นะสมาชิกนะจะหลุดเมื่องวดที่ผ่านมาหรือเปล่าหรือจะเดินต่อก็ให้สมาชิกพิจารณาสมาชิกแคปสูตรไว้ก่อนนะครับสมาชิกนะ นะครับ เด่นล่างตัวเดียวเน้นไปที่หลักสิบงวดนี้ได้เลขศูนย์นะครับสมาชิกนะก็ฝากสมาชิกพิจารณานะครับสมาชิกนะ นะครับงวดนี้ก็ นะครับแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะได้เลขศูนย์นะสมาชิกนะ อ่ะ งวดนี้นะครับได้เลขศูนย์จะมาอีกหรือเปล่านะฮะก็ให้สมาชิกพิจารณานะเป็นสูตรเก่านะครับต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะพี่ฝากพิจารณาด้วย นะครับ อ่ะงวดนี้ได้เลขศูนย์นะสมาชิกนะก็แคปไว้ได้เลยนะฮะเน้นไปที่หลักสิบนะครับเลขศูนย์จะมาอีกหรือเปล่าฮะก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยก็งวดเมื่อกี้หลุดนะฮะสมาชิกนะ สูตรเด่นล่างตัวเดียวปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเน้นไปที่หลักสิบงวดที่แล้วได้เลขห้าหลุดงวดนี้ได้เลขศูนย์ จะหลุดอีกหรือเปล่าก็ให้สมาชิกพิจารณานะฮะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรว่าแคปไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นสูตรเก่านะฮะอ่ะ มาดูงวดนี้อ่ามาดูสูตรที่สองนะสมาชิกนะสูตรที่สองเป็นหลัก หน่วยล่างนะสูตรเด่นหลักหน่วยล่างปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสมาชิกนะผมทำไว้ดูนะครับ ที่สมุดสูตรผมแม่สูตรผมนะฮะก็เข้าตามนี้จริงนะฮะแต่ลงให้ในช่องนี้เป็นงวดแรกก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะครับสมาชิกนะ <coughs> หลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะ คำนวณย้อนให้ดูงวดที่ออก ห้าเจ็ดลงมานะสมาชิกนะ อ่ะงวดแรกสูตรหลักหน่วยล่างสองตัวได้เจ็ดกับสี่นะสมาชิกนะ ก็ผลออกห้าเจ็ด นะครับผลออกห้าเจ็ดนะครับงวดนี้ก็ นะครับเลขเจ็ดนะฮะเจ็ดกับสี่หลักหน่วยล่างมาตัวหนึ่งก็มาที่เลขเจ็ดนะสมาชิกนะที่หลักหน่วยล่างนี่นะฮะ นะครับก็มาที่เลขเจ็ดนะครับสมาชิกนะ <coughs> ก็ถือเป็นงวดที่หนึ่งนะครับสมาชิกนะถูกงวดที่หนึ่ง อ่ะงวดที่สองนะฮะสูตรหลักหน่วยล่างนะฮะ ได้เลขสองกับเลขเก้านะครับผลออกแปดสองนะฮะงวดนี้ก็ เลขสอง นะครับก็มาที่หลักหน่วยล่างนะฮะสมาชิกนะ นะครับก็สองตัวมาหนึ่งตัวนะหลักหน่วยล่างนะฮะเป็นสูตรนะฮะเดี๋ยวสมาชิกช่วงท้ายๆเดี๋ยวผมจะมี แจกสูตรเหมือนเดิมนะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่สองตามสูตรนะครับ <coughs> เอามาต่อกันงวดที่สามนะฮะงวดที่สามสูตรได้สามกับศูนย์นะสมาชิกนะผลออกแปดสามนะ วันนี้สามนะครับก็มาที่หลักหน่วยล่างนะสมาชิกสังเกตดูดูดีนะฮะสมาชิกนะ ก็เลขสองตัวนะชอบมาเลขแถวหน้านะสมาชิกนะ นะครับชอบมาเลขแถวหน้านะสมาชิกก็ถูกงวดที่สามงวดที่สี่นะฮะ นะครับงวดที่สี่ สูตรได้เลขหกกับเลขสามนะสมาชิกผลออกสามหกอ่ะงวดนี้มาทั้งสองตัวเลยนะครับแถมมาหลักสิบด้วยเลขสามนะสมาชิกนะ ก็มันเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับก็เลขหกนะครับก็มาที่หลักหน่วยนะงวดนี้นะ แถมหลักสิบก็คือเลขสามนะครับผมติ๊กปากกาแดงไว้ ก็ถูกเป็นงวดที่สี่ นะครับสี่งวดรวดอ่ะงวดที่ห้านะสูตรหลักหน่วยล่างนะได้เลขห้าเลขสองงวดนี้ผลออกเก้าสองนะฮะงวดนี้สองนะครับ ก็มาที่หลักหน่วยล่าง นะครับก็ถูกเป็นงวดที่ ห้า นะครับถูกงวดที่ห้าตามสูตรนะครับสมาชิกนะ <coughs> เอางวดที่ผ่านมา ครับคือคืองวดเมื่อกี้นี้นะครับ สูตร หลักหน่วยล่างสองตัวได้ศูนย์กับเจ็ดครับผลออกสามศูนย์นะครับผลออกสามศูนย์นะสมาชิกนะงวดนี้ นะเลขศูนย์นะครับก็มาที่หลักหน่วยล่าง นะครับเลขศูนย์ก็มาที่หลักหน่วยล่างก็ถูกนะสมาชิกนะ หลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวระหว่างศูนย์กับเจ็ดก็มาที่เลขศูนย์นะครับ อ่ะก็ถูก เป็นงวดที่หกนะหกงวดรวดนะสมาชิกนะหกงวดรวดนะสำหรับสูตรนี้ ทำไว้ดู ในสมุดสูตรเข้าตามนี้นะครับ จะลง แต่มาลงผมมาลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกในช่องแอดทรนักคำนวณนะ นะครับจะเดินต่อหรือจะหลุด นะครับเมื่อในเมื่อผมมาเปิดสูตรให้นะฮะขอภาวนาอย่างเดียวนะฮะอย่าให้สูตรหลุดก็พอนะสมาชิกนะสมาชิกจะได้ มีเฮกันนะครับ มาดูสูตรหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัว เปิดสูตรในช่องแอดทร นักคำนวณเป็นงวดแรกนะสมาชิกนะก็ฝากพิจารณาด้วยหลักหน่วยล่างนะครับ วิธีทำนะ นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับมาบวกหลักสิบสองครั้ง นะฮะแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้า ครั้งที่สองนี่หนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขหนึ่งคงที่ นะครับสมาชิกนะงวดนี้สมาชิกลองบวกนะครับตามที่ผมขีดเส้นนี่ดูนะสมาชิกจะได้เหมือนผม คำนวณหรือเปล่านะได้เท่าไหร่มาบวกเลขหนึ่งคงที่งวดนี้ก็จะได้ลงท้ายด้วยเลขแปดนะสมาชิกนะ อ่ะลองบวกกันดูนะสมาชิกนะแปดบวกเพิ่มไปอีกเจ็ดแต้มก็จะได้เลขห้างวดนี้เด่นหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวคือเลขแปดกับเลขห้านะสมาชิกอ่ะแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะใครที่ชอบคิดชอบคำนวณ นะครับมีวิธีคิด มีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะสมาชิกนะสูตร นะครับสูตรหวยนะครับดีๆนะครับช่องแอดทรนักคำนวณนะฮะมีทุกสูตร นะครับ นะครับสูตรผมลงให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสมาชิกนะก็โปรดพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองสูตรไหนที่มันหลุดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะสูตรไหนที่เข้านะครับผมก็จะนำมาต่อยอดให้สมาชิกได้รับชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะ วันนี้นะครับได้เลขแปดกับเลขห้านะหลักหน่วยล่างนะครับ แจกสูตรลงเป็นงวดแรกนะจะมาหรือจะหลุดนะสมาชิกนะ ให้สมาชิกพิจารณาวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะสมาชิกนะแปดกับห้าจะมาเปล่าฮะสมาชิก นะครับที่หลักหน่วยล่างนะฮะสมาชิกนะ นะครับแปดกับห้า นะครับ ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะสมาชิกนะ งวดประจำวันที่ นะครับสิบเจ็ด นะครับทับ สองนะทับหกห้านะสมาชิกนะ อ่ะแคปไว้ก่อนสมาชิกสูตรเด่นหลักหน่วยล่างปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอ่ะ แคปไว้นะฮะสมาชิกนะอ่ะ ทีนี้ผมจะเทียบสูตรนะในแต่ละคลิปนะครับผมจะอ่าถ้าผมลงสอง สองสูตรในคลิปเดียวกันหรือสามสูตรในคลิปเดียวกันช่วงท้ายผมจะมานะเทียบสูตรให้แบบนี้นะสมาชิกนะ ก็ให้สมาชิกไปพิจารณาเอาเองนะสมาชิกนะ ก็ อ่ะหลักนี้จะเป็นหลักสูตรนี้สูตรเก่าจะเป็นหลักสิบงวดที่แล้วหลุดนะฮะงวดนี้ ถ้าสูตรไม่หลุดก็จับคู่เลยฮะศูนย์แปดศูนย์ห้า นะครับจะมาหรือเปล่านะครับศูนย์แปดศูนย์ห้านะสิบหน่วยล่าง นะครับสองคู่ชุดนะครับอันนี้เทียบสูตรให้ดู สำหรับสองสูตรนี้นะฮะสมาชิกนะไม่เกี่ยวกับ สูตรที่ผมจะลงต่อไป ในคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะอันนี้ก็ เทียบให้ดูแค่สองสูตรในคลิปนี้นะฮะสมาชิกนะศูนย์ ศูนย์แปดกับศูนย์ห้าถ้าถ้าสูตรไม่หลุดนะฮะก็มีแค่นี้นะสมาชิกนะ นะครับก็ <coughs> เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะในคลิปนี้นะครับ ก็ช่วงท้ายๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร นักคำนวณด้วยนะฮะสมาชิกนะ ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมมาลงสูตรนะฮะสิบหน่วยล่างนะครับจับคู่ชุดตรงๆนะครับ ก็จะได้สี่คู่ชุดนะครับ ก่อนที่จะไปไล่ดูสูตรมีสมาชิกถามมาเยอะนะฮะสูตรที่เข้าเมื่อกี้นี้ได้เลขสามที่ได้เลขสามบนเยอะๆนะเดี๋ยวผมทยอยลงให้นะสมาชิกนะ ไม่ต้องกลัวฮะลงให้ นะครับ ก็จะลง ที่มันเข้าต่อจากงวดที่แล้วนะเดี๋ยวจะลงให้เป็น ก่อนเลยนะสมาชิกนะก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ นะกับชุดสิบหน่วยล่าง นะสี่ชุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ